สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sirin Tarot นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ส่ง Super Thanks หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ ล้วนเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ และสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ จุดแข็งใดในตัวคุณที่ทำให้คุณยืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุดแข็งของคุณนะคะคืออะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดเกิดพลังงานลบก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลย คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ได้ หากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตัวตนกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ขอเช็คพลังงานตัวตนนะคะ The Moon มีการฝึกจิตทำสมาธินะคะไพ่สองใบเนี้ย เป็นไพ่ของการฝึกจิตทำสมาธิกลับเข้าข้างในตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองอยู่กับความสงบ นะคะ สามารถที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณภายในของคุณได้ ก็คือเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะ ผ่านบททดสอบผ่านสิ่งต่างๆมาเยอะนะคะจน คุณได้มีการ มาอยู่กับตัวเอง นะคะมาหาคำตอบในชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเอง กลับเข้ามาเพื่อพิจารณาชีวิตนะคะ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคืออะไร นะคะอยู่เงียบๆอยู่กับตัวเอง เพื่อค้นพบคำตอบนั้น และทุกวันนี้คุณก็ได้รับคำตอบนั้นแล้ว นะคะ เพราะอะไรจึงบอกว่าคุณได้รับคำตอบนั้นแล้วเพราะไพ่ Temperance นะคะ คือไพ่ของคนที่มีการ ยกระดับจิตวิญญาณของคุณขึ้น นั่นแหละค่ะจึงเป็นคำตอบว่าคุณได้รับคำตอบแล้วว่าชีวิตของคุณ ทำไมจึงเจอกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ และคุณก็เป็นคนที่มีภารกิจด้วยนะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะเป็นคนมีภารกิจ ที่จะต้องทำ ก็คือเป็นไพ่ของคนที่ไปผ่านบททดสอบผ่านบทเรียน ต่างๆมานะ จนคุณเข้าใจโลกเข้าใจความเป็นมนุษย์เข้าใจสัจธรรมของชีวิต นะคะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานตัวตนของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ราชาถือดาบ ตอนนี้นะคะเหมือนสิ่งที่คุณ มองหาอยู่เนาะ มองหารอคอยก็คือโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงนะคะโอกาสที่จะสร้าง ทรัพย์สิน ให้กับตัวคุณเอง นะคะนี่คือสิ่งที่ตอนนี้ในใจคุณปรารถนานะคะก็คือความมั่นคง ในชีวิตของคุณนั่นเองเนาะเนี่ยมองหาโอกาสเนาะ ความมั่นคงเนี่ย ในสิ่งที่คุณมองหาอยู่นะคะ เป็นไพ่เนี่ยไพ่สี่ไม้เท้าเนาะไพ่ของความมั่นคงเนี่ย The Emperor คือความมั่นคง โดยเฉพาะความมั่นคงทางด้านการเงิน คือโอกาสที่คุณกำลังมองหาอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เนาะสิ่งที่คุณไปเจอมาคุณอาจจะไปเจอกับศัตรูคู่อริของคุณก็ได้นะ มีการ ทะเลาะกันเนาะ มีการต่อสู้มีการทะเลาะ นะคะ ไปเจอศัตรูคู่อรินั่นแหละและศัตรูคู่อรินี้นะคะก็ทำให้คุณได้มี เกิดความสูญเสียเกิดความเศร้าใจเสียใจนะ มันมีความสูญเสียมันมีการพัง จนทำให้คุณรู้สึก เสียใจอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในครั้งนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กับสิ่งที่คุณไปต่อสู้มากับศัตรูคู่อริของคุณ ตรงนั้นนะคะมันสร้างความเข้มแข็งให้กับคุณนะ ไพ่สเต็งนะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีความเข้มแข็งผ่านอุปสรรคผ่าน สิ่งต่างๆมามากมายบอกได้เลยนะคะตามหัวข้อเราเนาะจุดแข็งใดในตัวคุณที่ทำให้คุณยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ นะ สิ่งที่คุณไปเจอมาไม่ใช่เรื่อง ธรรมดานะ ไม่ใช่เจอแบบว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเหมือนคนอื่นไม่ใช่ เนี่ยไพ่ แปดดาบนะไปเจอเจ้ากรรมนายเวรไปเจอวิบากกรรม ไปเจอสิ่งที่มันครอบมันพันมันจองจำ ให้ชีวิตของคุณนะมันมืดแปดด้าน แต่สิ่งที่คุณไปเจอมาไม่ว่าคุณจะ เจอปัญหาอุปสรรคมาสักเท่าไหร่นะ บอกได้เลยคุณผ่านปัญหาต่างๆมามากมายเรียกว่าตลอดชีวิตน่ะ อยู่กับการล้มลุกคลุกคลานอยู่กับการผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านบททดสอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ในทุกๆครั้งที่คุณ เจอบททดสอบ และคุณผ่านมันมาได้ คุณจะแข็งแกร่ง ขึ้นมาเรื่อยๆเรียกว่าเป็นคน ฆ่าไม่ตายอ่ะนะ ไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้ง คุณก็ลุกขึ้นมาได้ในทุกๆครั้ง ล้ม ครั้งหนึ่งคุณก็ร้องไห้ครั้งหนึ่ง ร้องไห้แล้วคืออะไร คุณก็ลุกขึ้นมาปาดน้ำตาและไปต่อ อยู่แบบนี้แหละค่ะ เจออุปสรรคเจอปัญหาผ่านบททดสอบมา ล้มลุกคลุกคลานร้องไห้ เสียน้ำตา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะเสียน้ำตาสักเท่าไหร่ คุณก็ต้องไปต่อชีวิตคุณต้องดีขึ้นให้ได้ คุณต้องผ่านพ้นทุกครั้ง ไม่ว่าจะเจออะไรปัญหาทุกอย่าง อาจจะเจอปัญหาเรื่องก็แล้วแต่เนาะแต่ละคนก็ ปัญหาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่บางคนก็อาจจะเจอมันทุกรูปแบบ ปัญหาการงานการเงิน ความสัมพันธ์ เจอความรัก มาไม่รู้สักกี่ครั้ง ก็ผิดหวังมันทุกครั้ง อาจจะไปเจอ คู่กรรม เจอเจ้ากรรมนายเวร ฟันฝ่ามา เสียใจร้องไห้เจ็บปวด นะ หรืออาจจะไปเจอปัญหาการติดขัดทางเรื่องการเงิน นะ เพราะว่าตอนนี้คุณ มุ่งมั่นเรียกว่าตอนนี้ในความรู้สึกของคุณนะ เมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันต้องมั่นคงอย่างเดียวแหละ นะตอนนี้นะ ในสิ่งที่คุณนึกอยู่ในใจก็ไม่ว่าอะไรก็ช่างมัน รู้อย่างเดียวว่าฉันต้องไปต่อ ฉันหยุดไม่ได้ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะฮะ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัว มีคนในปกครองที่คุณต้องดูแล อาจจะเป็นคนที่ดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก ดูแล สัตว์เลี้ยงอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่คือคุณเป็นคนที่ เหมือนมีความเป็นพ่อนะไพ่ The Emperor นะคะ มีความเป็นพ่อที่ต้องดูแลคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้มแข็ง ไม่ว่าคุณจะเจออะไร เจออุปสรรคอะไร คุณไม่สามารถล้มได้อะ พูดแบบนี้ดีกว่า เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดชัดเจนนะ นี่คือความเป็นตัวคุณ เนี่ย ไพ่ราชาถือดาบนะ ชัดเจนมีเหตุมีผล นะคะเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว พูดคำไหนเป็นคำนั้น ทำอะไรไม่มีเหลาะแหละ เนี่ย ทำอะไรต้อง คือต้อง เอาชนะให้ได้ ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ ต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่มีการที่จะยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆ นะคะเนี่ย คือถือดาบอะชีวิตคุณนะถือดาบตลอดต่อสู้ตลอดนะเป็นนักสู้ นักสู้ชีวิตถึงบอกว่าทำไม คุณถึงยืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะคุณเป็นนักสู้นะคะ คือดาบเดียวเนี่ยถือแบบฟันฝ่าอุปสรรคมาตลอด เนี่ย ถือดาบมาตลอดต่อสู้กับศัตรูคู่อริเนี่ยต่อสู้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เนี่ยถือดาบตลอดเลยเห็นไหมฮะเนี่ย ราชาถือดาบเนาะ เนี่ยคือความเป็นตัวคุณนะคะเนี่ย แต่ถามว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงคุณหลุดพ้นนะ คุณหลุดพ้นแล้วนะวันนี้นะคะ คุณสามารถที่จะหลุดพ้นแล้วไพ่ The World ขึ้นนะคะ หลุดพ้นจากวิบากกรรม หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร หลุดพ้นจากความเศร้าความเสียใจ ตรงนั้นคุณผ่านมาได้แล้ว คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง คุณคือแมวเก้าชีวิต ฆ่าไม่ตาย จนถึงทุกวันนี้คุณก็ยืนหยัดได้ จุดแข็งในตัวคุณคือคุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยว คุณกล้าหาญ คุณไม่เคยยอมแพ้กับอุปสรรคในชีวิตคุณ เรียกว่าคนอื่นเขาโอ้โหแบบเจอปัญหาอย่างคุณนะ สลบไปแล้วอะ แต่คุณไม่เนาะ คุณยังยืนหยัดต่อไป นะคะ คำว่ายอมแพ้มันไม่ได้อยู่ในสารระบบ ในความคิดของคุณเลย นะคะ ไปต่อเสมอ ไม่ว่า ชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะทำดีต่อไป คุณจะทำเพื่อคนที่คุณรักต่อไป นั่นแหละค่ะ คือความเป็นตัวคุณนะคะ ทำเพื่อผู้อื่นนะ ตลอดชีวิตของคุณนะ บอกได้เลยนะ คุณทำเพื่อ ผู้อื่น ทำเพื่อคนที่คุณรัก เป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองนะ คุณทำเพื่อครอบครัวของคุณ คุณทำเพื่อคนที่คุณรัก คุณอยากจะให้คนที่คุณรักมีความสุข อยากจะให้คนที่คุณรักอยู่อย่างสุขสบาย คุณจึงต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง พูดถึงลำพังในตัวคุณนะ ไพ่ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยเนาะกับ The Hermit นะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่รักความสงบนะ คุณเป็นคนสันโดษ นะคะ เรียกว่าเป็นพลังงานของคนที่เป็น introvert นะ ในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณอะ คุณเป็น introvert นะ คือคุณไม่ได้อยากที่จะไป แข่งขันอะไรกับใครเลยนะ คุณไม่ได้อยากที่จะไปสู้รบปรบมือกับใคร คุณจะไม่ชอบที่จะแบบ ต้องประกาศความสำเร็จ ต้องประกาศความ ร่ำรวยอะไรไม่ใช่ แต่ถ้าคุณมีคุณก็จะมีเพื่อ ให้คนที่คุณรักมีความสุข นั่นแหละทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อคนในครอบครัว หาเงินหาทอง ก็อยากที่จะให้ครอบครัวมีความสุข คือสุดยอดปรารถนาของคุณก็คือถ้าคุณ สามารถสร้างครอบครัวให้มีความสุขได้มีเงินมีทองได้มีความมั่นคงได้ คุณก็อยากจะอยู่แบบมีความสุขเงียบๆกับคนในครอบครัวของคุณนะคุณไม่ได้อยากที่จะไปอวดหรือไปโชว์อะไรกับใครเขาเลยถ้ามีก็อยากที่จะ เพื่อให้ได้มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะ อยู่กับโลกใบเล็กๆของคุณเนี่ย โลกที่มีครอบครัวของคุณอยู่เนี่ยแค่นั้นแหละจริงๆในความเป็นตัวคุณน่ะแล้วก็ชอบสันโดษชอบ อยู่เงียบๆชอบปฏิบัติธรรมทำสมาธิ ประมาณนี้เนาะ ชัดเจนนะ ความเป็นตัวคุณเนี่ย เป็นนักสู้นะจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะไปสู้ใครเขาหรอกแต่คน ศัตรูคู่อริเข้ามาเองอะไรประมาณนี้เนาะ มันต้องเจอไง คือมันเป็นช่วงที่ว่ามันจะต้องเจอวิบากกรรมเจอเจ้ากรรมนายเวร เจอบททดสอบแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็ทำให้คุณได้มีการ กลับเข้าข้างในตัวเองอะนะเพราะตัวคุณเองจริงๆแล้วอะ คุณมีความเป็นคนที่ชอบสันโดษเป็นคนที่ชอบเก็บตัวเงียบๆเป็นเบื้องต้นของคุณอยู่แล้ว นะคะคุณเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณเนาะ จึงเลือกที่จะใช้ การอยู่เงียบๆการแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองนะคะโดยที่ไม่ไป ขอความช่วยเหลืออะไรจากใครทั้งนั้นน่ะ คุณขอที่จะผ่านสิ่งต่างๆด้วยตัวคุณเอง ไม่ต้องให้ใครมาเดือดร้อนกับคุณนะ คุณจะสู้ ด้วยตัวคุณเองเท่านั้น นะคะนี่คือความเป็นตัวคุณนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า อะไรอีกที่คุณไปเจอแล้วคุณ ยืนหยัดมาได้ จนถึงทุกวันนี้ แบบไหนเนาะ เนี่ยเจอมาหนัก นะฮะเจอมาหนัก ทั้งเป็น คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากนะคะ เป็นคนที่ มีภาระเนาะ แต่บางครั้งนะคะ สิ่งที่คุณ ต้องรับผิดชอบ มันทำให้คุณ แบกมากเกินไปนะคะ มีพลังงานของความเป็น The แบกนะคะ แบกทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เพราะว่าความที่คุณอยากที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะ เนี่ยอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว อยากจะ มอบของขวัญ อยากจะมอบสิ่งที่ดีๆให้กับคนที่คุณรัก นะคะตรงนี้ มันจึงทำให้คุณทั้งเหนื่อยทั้งหนัก เป็น The แบกนะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะมันมี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะที่สร้างความสูญเสียให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นการสูญเสียทางด้านการเงินก็ได้ นะคะ อาจจะถูกหลอกถูกโกงเนาะ ถูกโกงเงิน ทำให้ เงินของคุณเนี่ยมัน การเงินมันพังมันเสียหายนะคะ มันสูญเสีย ทางด้านการเงินนะคะ นี่พลังงานในตัวคุณเนาะคุณ เป็นคนเก่งนะเก่งมากๆ The Magician นะคะก็คือคนที่ผ่านสิ่งต่างๆมามากมายเนาะ มันเหมือนกับว่าในสิ่งที่คุณไปเจอมานะคะเพื่อ ให้คุณก้าวเข้าสู่ความ เป็น The Magician นะคะ เพื่อให้คุณ กลายเป็น The Magician นั่นเองเนาะ มันเหมือนมีการ เริ่มต้นในความเป็นตัวตนใหม่ของคุณนะคะ ตัวตนใหม่คนนี้นะคะมีความเข้าใจสิ่งต่างๆ เกือบแทบจะทุกอย่างแล้ว เรียกว่าตอนนี้คุณรู้หมดทุกอย่างประสบการณ์ที่คุณผ่านมา ความเป็นตัวคุณทำไมคุณถึงยืนหยัดมาได้ อย่างที่บอกนะคะว่า ในทุกบททดสอบที่คุณผ่านมา ยิ่งคุณเจอบททดสอบมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเติบโตมากเท่านั้น ในทุกๆครั้งที่คุณล้มลง การลุกขึ้นของคุณนะคะ คุณจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณไม่เคยหยุดนิ่งเลย แต่ถามว่าสิ่งนั้นที่คุณเจอมานะคะ มันเหมือนเป็นของขวัญสำหรับคุณนะ ของขวัญที่คุณได้รับจากบททดสอบจากบทเรียนจากอุปสรรค ต่างๆที่คุณไปเจอนะคะ ก็คือคุณเจออุปสรรค เจอบทเรียนทุกครั้ง คุณเติบโตขึ้นทุกครั้ง คุณเติบโตทั้ง ปัญญาภายนอก ในการดูผู้คนในการ รู้จักคน ดูคนออกมองคนเป็น นะคะ คุณจะรู้หมดเลยนะ ตอนนี้ถ้าใครเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณจะสามารถ รู้และเดาใจเขาได้ ว่าเขาเข้ามาหาคุณเพื่อจุดประสงค์อะไร เข้ามาเพื่อ มอบสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ คุณสามารถดูคนเป็นนะ อย่างที่บอกเนี่ย คือคุณเติบโตทั้งปัญญาภายนอก และคุณเติบโตทั้งปัญญาภายใน ปัญญาที่รู้นะคะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย คือการที่จะอยู่ด้วยความไม่ทุกข์มันเป็นแบบไหน คุณรู้วิธี ที่จะทำให้ ตัวเองทุกข์น้อยที่สุดนี่คือปัญญาภายใน และเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ไม่ได้สนใจ กับอะไรมากมายนะ คุณกลับมารักตัวคุณเองนะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้คุณ จะมีความสุขนะ คุณก็สามารถตัดได้เลย มีเหตุมีผลมองคนเป็น ไม่ยึดติดแล้วกับความสัมพันธ์นะคะ เรียกว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวก็ได้แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆ ทำอะไรทำจริง ทำอะไรต้องสำเร็จ จะทำอะไร ทุกอย่างเนี่ย คุณจะมีความมุ่งมั่น คุณจะไม่เคยยอมแพ้ คุณจะไม่ท้อถอย คุณจะเอาชนะมันให้ได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ แต่บอกได้เลยนะ ตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณนะ ถ้าคุณ มีพลังงานของความเป็น The Magician นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณจะสำเร็จได้ง่ายมาก ถ้าตอนนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณยังไม่เคยทำสำเร็จ คุณจะทำมันสำเร็จ สิ่งใดที่คุณไม่เคยเอาชนะมันได้ คุณจะเอาชนะมันได้ เนี่ยคือพลังงานณปัจจุบันของคุณนะคุณจะเห็นได้ชัดว่า คุณทำสิ่งเดียวกันนี่แหละที่เมื่อก่อนคุณทำตั้งนานมันไม่เคยสำเร็จเลยแต่มาณปัจจุบัน ทำไมคุณทำสำเร็จง่าย เนี่ยคุณจะได้รับสิ่งนี้นะคะ ไพ่สามดาบเนาะ เนี่ยการจบการพังในชีวิตคุณนะตรงเนี้ย เรียกว่า ใจมันพังไปด้วย อาจจะเป็นความสูญเสียทั้งทางด้านการเงินเนาะแล้วก็อาจจะเป็นความสูญเสียทั้งด้านความสัมพันธ์ก็ได้สามดาบเนาะ ความสัมพันธ์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณนะ จนให้คุณเป็นเนี่ยกลายเป็นราชินีถือดาบนะ คือไม่ได้สนใจอีกแล้วเนาะกับความสัมพันธ์อยู่ได้ด้วยตัวเองรักตัวเอง ถ้าความสัมพันธ์ที่เข้ามามันไม่ได้ตอบโจทย์ ในหัวใจคุณนะ คุณก็ เรียกว่า no สน no care เนาะเพราะสิ่งที่คุณไปผ่านมาเนี่ยตรงเนี้ย คุณได้ผ่านความเจ็บปวดมาถึงที่สุดเนี่ย เห็นไหมคะ หัวใจสลายอ่ะจนคุณไม่ยึดติดแล้วนะคะกับความสัมพันธ์ไม่ยึดติดว่าจะต้องมีความรัก ไม่ยึดติด ว่าถ้ามีความรักจะต้องทุ่มเทจะต้องทำอะไรที่มันไม่เป็นตัวของตัวเองคุณไม่เอาแล้วนะกับความสัมพันธ์ตรงนั้นคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองกลับมามีชีวิตเป็นของตัวเองอย่าง 100% นะตอนนี้นะคะ ไพ่ Death and Rebirth นะคะการจบสิ่งเก่าเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันเหมือนตัวตนคุณณปัจจุบันนี้กับสิ่งที่คุณไปเจอมานะคะ ตัวตนเก่าของคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมคน อาจจะเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่มีแต่ให้ เป็นเดอะแบกเนาะแบกทุกอย่างทุกเรื่องใคร ทุกข์ใจอะไรมาใครมีปัญหาอะไรมา คุณ รับหมดคุณแบกหมดคุณแก้ปัญหาให้เขาหมด คุณทำทุกอย่างเพื่อผู้อื่น แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีเนาะแต่มันกลับ ได้รับสิ่งที่มันเป็นความเจ็บปวด เป็นความเสียใจ หัวใจสลาย กลับคืนมา จนทำให้ตอนนี้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวคุณเป็นคนใหม่ บอกได้เลยนะคะประสบการณ์ที่คุณผ่านมา จุดแข็งในตัวคุณ ก็คือคุณไปผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย นะคะล้มลุกคลุกคลาน เจ็บปวด เศร้าใจเสียใจ เจอมันหนักมากๆ จนถึงทุกวันนี้ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่ง จนทำให้คุณได้ยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ เรียกว่าตอนนี้นะคะ มันไม่มีอะไรที่จะโค่นคุณลงได้แล้ว มันไม่มีอะไรที่จะทำร้ายคุณได้แล้ว มันไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณต้องเศร้าใจเสียใจหรือเป็นทุกข์ใจ ทุกข์แบบฟูมฟาย ไม่มีนะ คุณจะไม่มีอาการแบบนั้น คุณจะนิ่งมาก ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าอะไรจะกระทบ คุณจะนิ่ง คุณจะใช้ความนิ่งอย่างเดียว มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมาก นิ่งมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็คือคำตอบตามหน้าไพ่นี้แหละค่ะ คุณมีการ transform ตัวเองเนาะ เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่คุณจะสามารถยืนหยัดได้ในทุกๆสถานการณ์นั่นเอง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ